เอ้ อย่าแปลกใจนะคะวันนี้ตูนมาหน้าสดมากๆวันนี้ตูนมาทำมาค่ะทำมาโกโก้ให้ดูนี่ แล้วตอนนี้มาโกโก้ของตูนจะต้องมี นี่เลยเจ้าครีมนี่เลย anti aging นะคะ ของยี่ห้อไหนก็ได้ แต่อันนี้ตูนใช้ของบูเพราะว่าตูนเคยเป็นเอ่อเป็นแบบ เคยทดลองดูอะค่ะ แล้วมันใช้แล้วมันหน้าเด้งมาก ถ้าสมมติว่าใช้ตอนกลางคืนนะ ตื่นมาแบบหน้าเด้งดีชอบ เราใช้นิดนึง ใส่ลงไปผงผสมในโกโก้ นี่มาโกโก้ของเราวันนี้จะเป็นแบบมาโกโก้หน้าเด้งนะ ใส่ลงไป อุ๊ย มันไม่ขึ้นว่ะ <laughs> เอาละ ใส่ไปนิดนึงเนาะ อืม เสียดาย <laughs> ขูดมันออกมาให้หมด เสร็จปุ๊บ มาโกโก้ของเราจะผสมกับ นี่เลย มันเป็นผงทองค่ะ ผงทองสำหรับมาร์กหน้า ในปกติทั่วไปเขาก็จะใส่น้ำแล้วก็มาร์กเลย แต่วันนี้ตูนจะมาผสมกับผงโกโก้ที่มีสองช้อนโต๊ะนะคะ นี่เลย ใส่ลงไป เย้ ใส่ประมาณนี้เนาะ นิดหน่อย นี่ อุ๊ย มันทองแวบๆแหละ นี่ แวบๆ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 ข้างในด้วยผงทอง พอละ เยอะ เสร็จแล้ว ตูนได้นี่มา มอยเจอไรเซอร์ครีมค่ะ ของอันนี้คือตูนซื้อกระปุกใหญ่มาสองกระปุกค่ะ แล้วมันให้อันนี้มาพอดีเลย เลยก็เลยไม่อยากจะมาควักจากกระปุกก็อันนี้เลย นี่แต่อันนี้ที่หน้าสดของตูนนี่คือตูนล้างหน้าแล้วเนาะ หน้าใส่เคี้ยว บีบมันลงไป แล้วบีบมันไม่สนใจปริมาณเพราะมันเป็นของของฟรีนะคะจากอันนี้ แล้วตูนได้อันนี้มาด้วยค่ะ ตูนมันได้มาเป็นเซตเลยตอนนั้นนานพอสมควรเนาะ อันนี้มันเป็นคอลลาเจน Enrich นะคะ แต่มันเป็นแบบกระปุกเล็กค่ะ แบบพกพา ตูนได้มาจากไอตัวแถมที่ตูนซื้อกระปุกใหญ่มาสองสามกระปุกเหมือนกัน อันนี้ตูนก็จะใช้ช้อนนะควักมันอันนี้สกปรกละแค่นี้กัน แค่นี้ แค่นี้นะ ถ้าหัวแม่ตีนะ นี่ ปัดมันลงไป แล้วมันก็ติดช้อนขึ้นมา แล้วไม่รู้จะอันนี้ทำไม <laughs> เออ เดี๋ยวได้ค่ะ รูดมันลงมา เราเป็นคนที่เสียดายของนะคะ แม้กระทั่ง เอ่อ ผู้ชาย ผู้ชายจะไม่ค่อยเสียดายค่ะ อะไรนิดนึงอะไรอย่างงี้ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเสียดาย ไม่ค่อยเสียดายอะไร ใครจะแย่งอะไรเอาไป เอาไปเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> เอ่อ แล้วหนูนี่ หนูนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผสมแป๊บนึง แล้วมาดูกันอีกทีนึง อืม เอาละคราวนี้ตูน ได้ผงโกโก้ที่ผสมกันแล้วเนาะ แล้วตอนนี้ตูนก็ใส่อันนี้ลงไปด้วยนะ นี่เลย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม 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 White Spot นะคะ เป็นของบูธเหมือนกัน อันนี้มันใช้ดีอะ ตูนเป็นรอยสิวบ่อยง่ายๆนะคะ เป็นรอยดำๆง่ายๆบนหน้าเนาะ แต่ตูนก็หายขาววิ่งได้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็น ตัวที่ตูนแบบว่าคือตูนทำงานที่นี่ไง แล้วแบบเคยทำงานนี้มาก่อนแล้วใช้อันนี้ มันเป็นตัวที่ขายดีในอังกฤษมากๆเลยนะคะ ของ number seven ค่ะ อยู่ขายในบูธนะคะ และอันนี้ ตูนก็ผสมครีมพวกนี้ลงไปในนี้หมดแล้ว ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าที่บ้านไม่มีครีมอะไรอย่างนี้ เราสามารถเอาครีมที่เรามีอยู่อะค่ะ ใส่ไปได้เลย สมงสมูทอีอะไรเงี้ยใส่ลงไปเลย แล้วก็พวกเซรั่มพวกหน้าเด็กอะไรเงี้ย เราอยากจะใส่อะไรลงไปเราก็ใส่ลงไป เราแบบอยากได้ whitening กับหน้าเด็กค่ะวันนี้ ตูนเลยผสมไป ได้เป็นผงโกโก้ที่มีสีทองๆก็หอมมากเลย แต่วันนี้เราจะไม่ใช้น้ำเนาะ เราจะไม่ใช้น้ำ เราจะใช้นมค่ะ ตูนก็มีนมสดเหลืออันหนึ่งนะคะ ฟาร์มโชคชัย อ๋อฮะ มันกลิ่นหอมดีด้วย หมดอายุยังวะ อืม เกือบละ <laughs> ล้อเล่น อ่ะ ใส่ลงไป ผสมลงไปนะคะ เหมือนเราชง ชงนมเลยเนาะ <laughs> ไม่ใช่ เรา เอ่อ บางคนอาจจะตกใจนะคะ กับหน้าสดของตูนแต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้มีนมตรงนี้กับนมตรงนี้นะคะ ให้เราดูกันนะ เผื่อจะเพลิดเพลินอะไรบางอย่างลงไปอย่างนี้ คุณผู้ชายอาจจะดูแล้วจะเบื่อนะคะ แต่นี้เราทำมาให้คุณผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้สาวๆมาดูนะคะ ว่าตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่นะคะ หรือว่าจะดูนมอันนี้หรือนมอันนี้ดีเราไม่แน่ใจเงี้ย ดูมาร์กหน้าเด็กเราต่อกันดีกว่า นี่ อ่าพอคนมันจะเข้ากันดีเลย เดี๋ยวตูไปคนให้ดูนะ อย่าคนคนคน เอ๊ะคนอะไร <laughs> อุ้ยน้ำข้นคลักมากเลย อุ้ยตายแล้วเธอดูสิ ครีมและนมเข้ากันลงไป โอ้ตายแล้ว จะกินได้ไหมเนี่ย อืม ไม่ ไม่ไหวนะ <laughs> ได้แล้ว คราวนี้แหละ เราก็จะเอามามาร์กหน้าเหมือนโคลน เออ แต่แล้วคนที่อยู่บนใบหน้าเรา อืม โกโก้ฉันดีดี จะบอกว่า เอ่อ โกโก้ที่ตัวเรามาใช้คือโกโก้ของเฮอร์ชี่นะคะ ถ้าคนอื่นเนี่ยจะใช้โกโก้อย่างอื่นตูนก็ไม่ว่า แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ามันจะดีหน่อย กลิ่นมันดีกว่าด้วย แล้วก็เป็นโกโก้ที่แบบว่ากลิ่นนุ่มๆนวลๆเนาะ อืม ก็ไม่รู้นะคะ หนึ่งเลย มาที่เราจะได้เนี่ยนะคะ เป็นมาร์คที่ เอ่อ จะทำให้หน้าเรานุ่มขึ้น โกโก้เนี่ยมันมีมอยเจอไรเซอร์ของมันในตัวธรรมชาติเลย แล้วก็ เอ่อ มันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่อง เหมือนกับว่าตูนเป็นคนที่พักผ่อนค่อนข้างจะน้อยค่ะ กินอะไรอย่างนี้แบบกินข้าวกินอะไรไม่ค่อยตรงเวลาอะไรอย่างนี้ แล้วก็พักผ่อนน้อย ก็เลยมีพวก dark circle นะคะ ค่อนข้างจะแบบว่าชัดเจนหน่อยอย่างนี้ คราวนี้ตูนก็เลยก็ต้องทำมาร์กอะไรให้ตัวเองบ้าง เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวตูนจะมาให้ดู เดี๋ยวค่อยดูนะ กลับมาแล้วกับหน้าเราที่ มาร์กหน้าแล้วนะ <laughs> ตกใจกันบ้าง อันนี้ตุนมานะคะ ให้มันได้ตาด้วย นี่เรามาร์กเหมือนจะไปรบกันเลย <laughs> เหมือนพรางพรางตัวตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยตายแล้วปากสีชมพู อุ้ยตายแล้วลืมมาร์กปากกลายเป็นอะไรเนี่ยไอ้เงาะเลย <laughs> เออทาปากด้วย นี่จะบอกว่ามาร์กนี้ช่วยให้หน้าเด็กมากๆ แล้วก็ช่วยทำให้หน้าชุ่มชื้นค่ะ จากการขาดน้ำ เหมือนใบหน้าเราขาดน้ำแล้วก็ขาดการพักผ่อนเยอะๆนะคะ นี่ตัวก็มาร์กจนเนียนเลย รอสักพักนึงให้มันแห้งเนาะ อุ้ยเป็นมาร์กที่กลิ่นหอม แล้วก็อยากจะทำให้เจริญอาหารมากๆ รู้สึก น้ำลายไหลนะคะ <laughs> ตัวจะบอกว่าตัวทาไปถึงคอเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยค่ะ เวลาเราทาเครื่องสำอางหรือทารองพื้น เราก็ต้องทาไปถึงคอเหมือนกัน เพื่อให้หน้าเราไม่ลอย สองเลยค่ะ คือการทาครีมเราก็ควรจะทาให้ถึงคอ ไม่ไม่ใช่แค่มาร์กอย่างเดียว เราควรจะทาให้ถึงคอ เพราะว่าคอเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้เราดูแก่ด้วย เพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ว่าเราพับขึ้นเงยขึ้นอะไรเงี้ยตลอดเวลาใช่ไหม มันจะทำให้ยิ่งนักเต้นอาจจะพับรอยพับอาจจะเยอะขึ้น อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันเป็นเพราะว่าช่วงระยะระยะเวลาเวลาอายุช่วงอายุของเรารอยตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น หรือมันจะมีความย่นมากขึ้น แล้วก็เอ่อความแต่งตึงของตรงนี้มันก็จะลดไปเหมือนใบหน้าเลย แต่ว่าคนจะขาดความสนใจนี้ไป อันนี้เราก็เลยรักใบหน้าเราไปถึงจนคอนะคะ นี่เรามาร์กหน้าแล้วก็มานั่งอธิบายกัน <laughs> คนคงจะตลกใบหน้าของฉันมากเลยสินะ <laughs> โอเค นี่ตูนมาสอนมาร์กหน้าใสแล้วก็บอกที่แรกๆค่ะ ยังไงก็ ติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนแต่งหน้าอะไรบ้างงี้เดี๋ยวนี้ Socialcam มันมีแบบกด pause ได้อะไรได้อย่างงี้ เราก็จะพยายามเล่นให้มันเต็มที่บ้างอะไรบ้างนะคะ ไปแล้วกับหน้าดำๆของตูนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอล้างหน้าก็จะใสขึ้น เดี๋ยวดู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 ตอนล้างหน้านะ น่าจะนุ่มขนาดไหน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง